มาเด้อจ้า มื้อนี้จะพามาทำยำผักเงือกค่ะพี่น้องค่ะ เป็นอาหารเหนือล้านนาพื้นบ้านของเฮาค่ะ เป็นคนเหนือค่ะ แต่ว่าจะขอพากย์เป็นภาษาอีสานเนาะค่ะ เพราะว่าถนัดภาษานี้มากกว่าค่ะ นี่ค่ะ ผักเงือกของเฮาก็จะเป็นแบบนี้เนาะค่ะ เป็นเอาใบยอดอ่อนเพิ่นมาค่ะ แล้วก็จะนำมาล้างนึ่ง นึ่งแล้วจะนำมาหั่นแล้วก็มาปั้นน้ำ เราจะปั้นน้ำออกค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อคั่นความเปรี้ยวความฝาดของเพิ่นออกเนาะค่ะ เพิ่นสิมีรสชาติเปรี้ยวฝาดค่ะ นี่เราปั้นออกเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ วิธีการนึ่งการปั้นเราจะบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเนาะค่ะ พี่น้องต้องเฮ็ดเป็นอยู่แล้วค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะนำไปคลุกกับพริกข่าของเรา น้ำพริกข่าตำมือค่ะพี่น้องค่ะ น้ำพริกข่าของเราก็จะผสมน้ำไว้แล้วเนาะค่ะ ผสมน้ำเพื่อจะให้เพิ่นเหลวค่ะ เพื่อจะได้นำมายำกับผักเงือกของเรา นี่เนาะค่ะ เราก็จะยีผักเงือกของเราลงไปแบบนี้เลยค่ะพี่น้อง จากปั้นเราก็จะยีลงไป ทำทั้งหมดที่เราปั้นไว้เนาะค่ะ พอเราใส่ผักเงือกของเราลงไปทั้งหมดแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกันเกลือจักหน่อยค่ะ ทีนี้จะปรุงรสใส่ผงปรุงรส ใส่ผงนัวหรือผงอร่อยค่ะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายเนาะค่ะ ค่ะ วิธีการปรุงกะตามสไตล์เราเลยค่ะ ไผมักเข้มข้นหลายเข้มข้นหน่อยก็ใส่ตามสไตล์เราเลยค่ะ ปรุงไปค่ะ ตามที่เราชอบค่ะ เราก็จะใช้เวลาคนจักหน่อยเพื่อจะให้พริกข่ากับผักเงือกของเราเข้ากันดีค่ะ ค่ะ เมนูนี้ถ้าพี่น้องคนไหนชอบหรือมีวัตถุดิบเนาะค่ะ ก็ลองเอาไปทำกันเบิ่งเนาะค่ะ แซ่บบอกต่อเลยค่ะ ส่วนน้ำพริกข่าของเราก็จะมีขายค่ะ พริกข่าของเราตำมือทั้งหมดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ตำเอง ตำมือ ใช้ครกหินเด้อค่ะ ตำกันเองค่ะ พี่น้องคนไหนสนใจก็สั่งมาได้เนาะค่ะ สามกระปุกร้อยค่ะ มีโปรโมชั่นซื้อครบสามร้อยบาทแถมฟรีหนึ่งกระปุกนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีสูตรใส่มะแขว่นกับบ่ใส่มะแขว่นค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ แบบใส่มะแขว่นเราจะติ๊กปากกาสีน้ำเงินไว้ค่ะ ถ้าบ่ใส่มะแขว่นเราจะบ่ได้ติ๊กเนาะค่ะพี่น้อง กระปุกก็ประมาณนี้เลยค่ะ ถ้าพี่น้องคนไหนสนใจก็ทักมาได้ค่ะ นี่ค่ะ ที่นี่ตัดมาที่เฮาเจียวหมูไว้เรียบร้อยค่ะ เจียวหอมลงไปแล้วเนาะค่ะ ที่เฮาจะรอให้หอมเหลือง เฮาก็จะเจียวหอมของเฮาไปเรื่อยๆค่ะ รอจนเพิ่นเหลืองนะคะพี่น้อง ระหว่างที่เจียวหอมเจียวของเฮาหอมมากเลยค่ะพี่น้องค่ะ หอมซอหอมสอดหอมสามบ้านเจ็ดบ้านเลยเด้อค่ะ ค่ะ เฮาก็จะเจียวไปพอหอมของเฮาจะเริ่มเหลืองได้ตามที่เฮาต้องการแล้ว เดี๋ยวเฮาจะนำมาผัดค่ะ เฮาจะนำเอาผักเงือกที่เฮาผสมกับพริกข่าไว้นะคะ จะนำผักของเฮาลงใส่ลงไปผัดเลยค่ะ อันนี้เราปรุงรสหยังไว้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเมื่อกี้ พอเราเทลงผัด เราจะคนให้ผักเงือกของเราเข้ากันดีกับหอมกับกากหมู นี่ค่ะ คนไปเรื่อยๆให้เพิ่นเข้ากันดีค่ะ พอคนให้เข้ากันดีเรียบร้อยแล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะ หากพี่น้องสนใจพริกข่าก็มาได้เด้อค่ะ
ทัก
จะทิ้งช่องทางการติดต่อมีเบอร์โทรไว้ให้ค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะ ขอบคุณผู้ที่ติดตามและรับชมคลิปจนจบนำเด้อค่ะ
ฝาก
กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่ให้พลาดคลิปแนวทางเมนูต่อๆไปนำเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ